ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยละกันนะครับ ดีใจมากที่ได้ทำคลิปอีกรอบ ซึ่งผมนึกว่าจะไม่ได้ทำแล้วหลังจากสอบที่ เอ่อที่ผมไม่ได้ทำคลิปนานเพราะว่า มันสอบแล้ว ผมก็ต้องอยู่อ่านหนังสือ ซึ่งวันนี้ก็จะนำเสนอ สิบ อันดับ ปลาเอเลี่ยนที่ทั่วโลกกำลังเผชิญนะครับ ถ้าพูดถึงเอเลี่ยนหลายคนก็จะนึกถึง ผู้มาเยือนจากโลก ที่เข้ามาในโลกที่เข้ามาจากนอกโลกเพื่อยึดครองของเรานะครับ แต่เอเลี่ยนในชีวิตจริงนั้นน่ากลัวกว่าพวกนั้นพวก น่ากลัวพวกแบบเอเลี่ยนในหนังมากๆ แล้วก็ เออ เออมันพวกเอเลี่ยนในชีวิตจริง ปกครองมันมันปกครองทั่วน่านฟ้า ผืนผืนดินพสุธา หรือแม้แต่ใต้ผืนน้ำซึ่งเราจะไปเรียนใต้ผืนน้ำกัน ซึ่งมีสิบตัว จะได้แก่อะไรบ้างนั้นกันเลย อันดับที่สิบปลากระพงแม่น้ำไนล์ แม้ปลากระพงขาวบ้านเราจะสามารถที่ได้ถึงหนึ่งเมตร แต่สำหรับปลากระพงแม่น้ำไนล์นั้น พวกมันสามารถใหญ่ถึงสองเมตร หนักกว่าสี่ร้อยปอนด์ นี่สุลกายจากสายน้ำที่ติดหนึ่งในร้อยสายพันธุ์อันตรายของทาง ไอ ยู ซี เอ็น หรือสหภาพนานาชาติเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ ที่มีการพบว่าพวกมันได้สร้างปัญหาอย่างรุนแรงต่อความหลากหลายทางชีวภาพทะเลสาบขนาดใหญ่ หลายแห่งของแอฟริกาที่มี ที่ได้นำปลาชนิดนี้ไปเพาะเลี้ยง และพันธุ์เพื่อแก้ปัญหาความอดอยาก แต่พบว่ามันมีส่วนช่วยแก้ปัญหาน้อยมาก เนื่องจากขนาดที่ใหญ่โต และอยู่ในพื้นที่น้ำลึกชาวประมงทั่วไปไม่สามารถจับพวกมันได้ และพวกมันยังส่งผลกระทบตรงต่อปลาท้องถิ่นบางชนิด เช่น ปลาหมอสีที่ถูกพวกมันล่าจนสูญพันธุ์ อันดับที่เก้า คาร์ฟแม้ปลาคาร์ฟจะไม่ใช่ปลากินเนื้อ และด้วยกันแต่ด้วยขยายพันธุ์ที่ไวขั้นเทพ แถมยัง ผลิตประชากรปีละ ล้านตัวของมัน ทำให้ ไอ ยู ซี เอ็น ต้องจับตาดูพวกมันเป็นพิเศษ เนื่องจากพวกมันเป็นนักกินพืชที่หิวกระหายอยู่ตลอดเวลา และ แหล่งน้ำที่พวกมันเข้าไปอยู่หายไปภายในเวลาปี ซึ่งเป็นสาเหตุที่สัตว์สายพันธุ์อื่นตั้งแต่ปลาขนาดเล็กไปจนนกน้ำหลายชนิดพลอยหายไปจากแหล่งน้ำเดิมด้วย เนื่องจากไม่มีที่อาศัย อันดับที่แปด ปลาหางแดง ในในวงการปลาสวยงามมักจะเรียกปลาตัวนี้เป็นศัพท์เช่นปลาเรดเทล แต่คนทั่วไปจะเรียกปลาตัวนี้ว่าปลาดุกหางแดง โดยมากเราจะไม่เห็นตัวมันเป็นเป็นเป็นเว้นซะก่อนที่ ข่าวจะกลายเป็นข่าวสาร เนื่องจากโดน มาจากท้องถิ่นต่างๆ และโดนขอหวยตามระเบียบ เพราะส่วนแล้วปลาดุกหางแดงมักจะซ่อนตัวอยู่ตามขอนไม้ในแหล่งน้ำลึก และออกมาล่าเหยื่อในเวลากลางคืน เพราะไม่มีใครได้เห็นตัวมัน ส่วนปัญหาจากปลาตัวนี้คือมันเป็นนักกินขนาดใหญ่ที่ไม่รู้ว่า ตายอดตายอยากมาจากไหน สามารถกินปลาได้ ทุกขนาดตราบที่ปากและกระเพาะของมันต้องการ เมื่อบวกกับความสามารถในการขยายพันธุ์ของมันแล้ว นี่จึงเป็นฝันร้ายของปลาบ้านเราโดยเป็นปริยาย ซึ่งมีคนเอาประเทศไทยมันก็เลย ลุกลาน อันดับปลาเท้าสีน้ำตาล ปลาเท้าสีน้ำตาล ด้วยความที่เป็นปลาคุณภาพดีและมีราคาแพง จึงมีการนำปลาเท้าสีน้ำตาลเข้ามาเพาะเลี้ยงใน และพัฒนาเป็นสัตว์เศรษฐกิจหลายๆประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทย เนื่องจากมีเป็นปลาขนาดใหญ่ และมีอุปนิสัยดุร้ายชอบกระโดด จึงทำให้มีปลาจำนวนหนึ่งหลุดลงไปในแหล่งน้ำธรรมชาติ และส่งผลกระทบต่อสัตว์ท้องถิ่นหลายชนิด เนื่องจากปลาเท้าคือปลาที่กินไม่เลือก กุ้ง ตั้งแต่กุ้งหอยปูปลายันนกขนาดเล็ก แถมพวกมันยังฉีกตำราว่าว่าเป็นปลาน้ำเย็นที่ไม่สามารถอยู่ในพื้นที่อื่นได้ แต่เนื่องจากการศึกษาในหลายๆประเทศ พบว่ามันสามารถขยายพันธุ์เติบโตในน้ำอุ่นได้ดีพอๆกับปลาท้องถิ่นเลยทีเดียว อันดับที่หก ปลาดุกด้าน ซึ่งเป็นปลาของประเทศไทยที่ไปสร้างชื่อเสียเสียไกลถึงต่างแดน เนื่องจาก การนำเข้าบรรดาปลาดุกด้านจากประเทศไทย เพื่อนำไปเป็นปลาน้ำที่สหรัฐอเมริกา แต่ด้วย ขนาดใหญ่และกินจุมาก จึงมีคนนำพวกมันไปปล่อยลงในแม่น้ำก่อน ก่อนจะพบว่าพวกมันระบาดอย่างรุนแรงในพื้นที่ชุ่มน้ำของฟลอริดา ไม่เพียงแค่พวกกินไม่เลือกเท่านั้น แต่ยังสามารถอาศัยอยู่ในแหล่งน้ำที่มีออกซิเจนต่ำๆได้อย่างดี และในปีที่มีฝนตกหนัก พวกยังพบว่าพวกมันยังเดินทางข้ามรัฐกลางสายฝนได้อีกด้วย ก็คือมันจะใช้ครีบของมันเดินออกไปตามถนนเหมือนในภาพนี้นะครับ ขอบอกไว้ก่อน ขั้นเทพ อันดับห้า ปลากินยุง ถึงแม้จะเป็นปลาตัวจิ๋วแต่ไม่มีพิษภัยใดสิ้น แต่อย่าประมาทเจ้าปลาจิ๋วพวกนี้ได้ตามชื่ออันกินเด็ดขาด เพราะพวกมันกินพวกลูกน้ำ แต่ นิเวศดั้งเดิมของมันคือลูกน้ำ จึงทำให้มีหลายประเภท เอ้ย หลายประเทศ นำมันเข้ามาเพื่อช่วยกำจัดลูกน้ำ โดยว่าลูกน้ำนั้นเป็นอาหารของปลาชนิดอื่นด้วย เมื่อมีผู้แข่งขันเพิ่มมาก พวกปลากินยุงพวกนี้จะแสดงท่าทีก้าวร้าวต่อปลาท้องถิ่นเพื่ออาหาร พร้อมทั้งยึดครองแหล่งน้ำพวกนั้นเป็นของมันซะเอง ด้วยความที่จะกำจัดยุงได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ต้องแลกกับปริมาณปลาท้องถิ่นขนาดที่หายไปด้วยเช่นกัน อันที่สี่ ปลา ปลากระแห เช่นเดียวกับปลาปลากระแหนั้น เป็นนักกินพืชที่หิวโหยอยู่ตลอดเวลา แถมยังอาศัยฝูงใหญ่ ตั้งแต่หลักสิบจนถึงหลักร้อย ทำให้พืชในแหล่งน้ำชาติที่ถูกพวกมันกิน ที่ถูกพวกมันลุกราน โดนถอนรากถอนโคนภายในเวลาเพียงไม่นาน ด้วยความที่พวกมันกระจายอยู่เป็นวงกว้างหลายประเทศ ทำให้การโยกย้ายข้ามถิ่นของพวกมันเกิดการผสมข้ามสายพันธุ์ขึ้นที่ไม่ได้ตั้งใจอีกด้วย อันดับที่สาม ปลานิล เราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าพวกมันเป็นปลาเศรษฐกิจสำคัญของไทยและอีกหลายๆประเทศ ในขณะที่เดียว ในขณะเดียวกัน พวกมันก็มีปัญหา ต่อระบบนิเวศด้วยเช่นกัน เพราะปลาชนิดนี้เป็นปลาที่ปรับตัวง่าย เจริญเติบโตเร็ว ทำให้พวกมันแข่งขันกับสัตว์เจ้าเป็นอย่างดี แม้ว่าปลาชนิดนี้จะมีประโยชน์ในการกำจัดวัชพืช และแมลงบางชนิด แต่พวกมันก็ ก็กินน้ำดีๆในในระบบนิเวศด้วยเช่นกัน อันดับที่สอง ปลาสิงโต ไม่เพียงจุดเท่านั้นที่มีการลุกรานของสัตว์ต่างถิ่น ในมหาสมุทรก็มีเช่น หนึ่งในการลุกรานที่น่าสนใจที่สุด มาจากปลาสวยงามหนึ่งอย่างปลาสิงโต แม้จะกินเพียงแค่ปลาเล็กๆเป็นอาหารและจะไม่มีผลกระทบต่อการสูญพันธุ์ของปลาชนิดอื่น เนื่องจากพวกมันคือไม่มีพิษและไม่มีใครสนใจที่จะกินมันสักเท่าไหร่ แม้จะมีโครงการฝึกฉลามให้กินปลาสิงโตแล้วก็ตาม แต่พอนำวิธีดังกล่าวไป ใช้ในธรรมชาติกลับพบว่าฉลามยังที่ฝึกมายังเลือกเหยื่อที่จับง่ายกว่าอยู่ จึงเป็นที่กังวลว่าในอนาคตอันใกล้อาจพวกมันมากเกินไป ซึ่งข้อเสียของปลาสิงโตก็คือมันกินลูกปลา ปลานกขุนทอง ก็กินลูกปลา แล้วก็กินสาหร่ายด้วย ปลาสิงโตแย่งอาหารปลานกขุนทอง ปลานกขุนทองก็ไม่มีอาหารกินอพยพไปอยู่ที่ แล้วพวกสาหร่ายที่เป็นปรสิต ไม่ใช่ปรสิต พวกสาหร่ายที่เป็นวัชพืชก็จะมา เต็มทะเล แต่มีปลาชนิดหนึ่งที่กินปลาสิงโตได้ ปลาเก๋า อันดับที่หนึ่ง ปลาชะโด ปลาในกลุ่มปลาชะโดนั้นถูกหัวว่าเป็นตัวอันตรายมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว สำหรับปลาชะโดที่ไม่เป็นปลาไม่ใช่พูดผิดตลอดเลย ที่ไม่เพียงจะเป็นปลาในกลุ่มปลาชะโดขนาดใหญ่ที่สุดแล้ว พวกมันยังรุกรานและและสร้างปัญหาต่อนิเวศได้เป็นวงกว้างวงกว้าง ซึ่งบางครั้งมนุษย์ก็คือผู้ช่วยชั้นดีที่บังเอิญปล่อยมันลงในเขื่อนที่เป็นน้ำนิ่มและเต็มไปด้วยไม้ ทำให้พวกมันแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็วและไร้คู่แข่งไปโดยปริยาย ซึ่งปลาชะโดก็เป็นปลานักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ และซึ่งโดยเฉพาะเวลาผสมพันธุ์มันจะโคตรดุ เป็นปลาที่ตัวใหญ่ มีฟันแหลมคม ซึ่งในฤดูผสมพันธุ์มีใครเข้าใกล้มัน มันจะใช้ฟันที่แหลมคมแบบกัดเข้าให้ และซึ่งปลาชะโดก็เป็นปลาที่ตัวใหญ่ และก็แพร่พันธุ์โดยมนุษย์ ก็คือมนุษย์เอาไปแพร่พันธุ์ในสหรัฐอเมริกานั่นเอง จนที่สหรัฐอเมริกาได้ตั้งฉายามันว่าฟิชซิลล่า ยังไงวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ